ก็สำหรับคลิปนี้ครับพามาเที่ยวฟาร์มกุ้ง lobster นะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ ที่ภูเก็ตครับ
มาดูฟาร์ม lobster นะครับนี่ โอ้โหเพียบเลย นี่ข้างล่างข้างล่าง ดึงขึ้นมาได้ไหมอยากเห็นชัดๆ เดี๋ยวพี่เขาจะดึงให้ดูนะครับ ที่นี่เขาจะเลี้ยงกุ้ง lobster ขายนะครับ เป็นกุ้งเลี้ยง
1 ปี
อันนี้อายุปีหนึ่งเหรอครับ
ปีปล่อยได้
อ๋อ
8 เดือนก็ขายได้
แล้วก็ถ้าเลี้ยงไปเรื่อยๆมันก็โตกว่านี้อีกนะฮะ โตได้อีก
ไอ้ถ้ารุ่นนี้อยู่ที่2,000เอาไม่ลงไม่ทราบเขา
อันนี้เขาเรียกอะไรฮะ lobster อะไรฮะพันธุ์อะไรฮะ
เจ็ดสี
สี
อันนี้เป็นตัวแพงสุดปะคะ เห็นมันจะมีแบบหลายระดับ
นี่
ล็อบสเตอร์เจ็ดสี
เอามาจากทะเลเราก็มองไม่ออกใช่ไหมคน
มองไม่ออกฮะ
มองไม่ออก
หมายความว่าเลี้ยงแบบเนี้ย
เลี้ยงเพาะ
อ๋อเหมือนกัน
เหมือนกันเลยเหรอ
เหมือนกัน
เนื้อเหมือนกันเป๊ะ
อ๋อใช่ถ้าว่าได้ธรรมชาติมันแน่น เนื้อจะดีกว่า
ตัวอย่างนี้นี่น้ำหนักเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ
แล้วเราเลี้ยงเขาเราให้อะไรเขากิน
หอยพองหอยพอง
หอยพอง เขากินหอยอย่างเดียวเลย
หอยพองแล้วก็ปลาปลา
ยกให้สูงมันได้ไหมฮะยก
โอ้กินปลาด้วย
พี่ชูได้ไหมคะพี่หยิบ
หยิบได้เลยครับ
ไม่พี่หยิบให้หน่อยได้ไหมชูจะถ่ายรูป
ได้เลยหยิบได้เลยจับหนวด
ให้พี่หยิบ
<laughs> พี่หยิบมาสัก อยากเห็นชัดๆอ๋อนี่
บอยเราก็เกือบลุยไปในสแลน
ใช่ไหม
ลงไปขึ้นมาไม่ได้
ไม่ต้องขึ้นเลยเถอะ
มากก็สด
เธอเอากล้องเธอลงไปด้วยอย่างนั้น
ยังไงก็อร่อยกว่าเยอะอยู่แล้ว
อย่างนี้
จริงๆนี่ก็ธรรมชาตินะ
สมมติว่าพี่ไปจับกลางทะเลมาพี่เอาไปขายอ่ะแล้วไปขายร้าน
เข้ากัน
แต่ว่าปกติแล้ว
เพราะว่าไซส์เนี่ยพอจับมาจะเลี้ยงประมาณสัก 3-4 เดือนจะปล่อยทีนี้บางทีตลาดก็ต้องการไซส์3 ขีด
ก็ปล่อยขายละ
แขกบางคนก็ซื้อ
พี่เพาะเนี่ยพี่ต้องระวัง
มันก็มีน้ำ
อย่างนี้อ๋อจากกระชังเนี่ยนะ
2,000 สมมติพี่ซื้อไปเนี่ย
กิโลละ 2,000 เหรอ
4 ตัว
4 ตัวโล
500แต่เราไปกินในร้านอาหารก็
ตัวละ 1,200 1,500 2,000 บ้างอย่างนี้
lobster อ๋อแต่เราเลี้ยงรวมกันใช่ไหมพี่ไซส์อ่ะ
ไม่เดี๋ยวนี้ต้องคัด
อ๋อต้องคัดก่อน
เนี่ยเพิ่งจะได้มา
ได้มาคือเราไปจับมาเงี้ยเหรออ๋อ
โอเคขอบคุณครับ
อ๋อคือเราไม่สามารถเพาะให้
ครับอุ๊ย ขอหน่อยขอหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อยถ่ายรูปคู่กันนิดนึงถ่ายรูปคู่กันนิดนึง โอ้ยนี่ฟาร์ม lobster นะครับตัวนี้ประมาณสัก 3-4 ขีด มันกำลังโต แล้วก็อย่างนี้จริงๆก็ขายได้แล้วนะ4ตัวก็ประมาณสัก1กิโลไซส์นี้ก็ 2,000 ว้าว นี่ไปเรามาเยี่ยมฟาร์มกุ้ง lobster นะครับ กุ้งที่เห็นแบบนี้นะเขาก็จับมาจากทะเลแล้วก็มาเลี้ยงที่ฟาร์มให้มันโต นะฮะ เป็นกุ้งที่ มีในภูเก็ตนะครับอยู่แล้วตามธรรมชาติก็คือกุ้ง lobster เจ็ดสี ไหนไปดูกระชังอื่นบ้าง
ระวังนะคะเอาไม้ที่แข็งแรง
<laughs> เดี๋ยวจะล่วงไปซะก่อน ตรงนั้นก็มีเหรอ
อุ้ยหนอนทะเลน่ารักนะพี่น้อง
สวย
แต่มันมีพิษนี่
ตรงไหนที่เห็นชัดๆอีก
เห็นอะไร
เห็น lobster อันนี้เหรอ
ไอ้ที่ขาว
อะไรนะคะอะไรนะ
ปลาเก๋าเหรอครับว้า
อันนี้นั่นไงนั่นไง
โว้ เพียบเลยครับ หุยเก๋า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 
เที่ยวขึ้นมาอีกนิดนึงได้ไหม
แต่ยังตัวเล็กอยู่
โอ้ดีนะ
ว้าย
ตอไม่ตกลงไปในเนี้ย
โอ้ยต้อตกเก๋าเลย
ไม่กัดไม่กัดไอ้นี่กิโลตอนนี้เหลือ
ตกเก๋าดีกว่าตก lobster เปล่า
โอ้โดนแทง
ไหนเก๋าที่เหรอ
นี่ปลาเก๋ากิโลละ320เราซื้อจากที่นี่ไปเลยไหมแล้วขึ้นเครื่องตอนเย็น ในร้านอาหารนะโลตั้งหลายบาทนะ
รู้สึกว่าโล800แล้วไปอยู่ร้าน
ใช่ที่320นะคะ
ถ้าเรามาที่ฟาร์มนี้เราก็ซื้อปีกได้เลยเหรอครับซื้อปีกได้ด้วยใช่ไหมได้
น็อกไปเลย
ซื้อล็อบสเตอร์กินที่บ้าน
ใช่ถ้าว่าขึ้นเครื่องวันเดียว
เครื่องวันเดียวได้ด้วยนะ
พี่น็อตซื้อล็อบสเตอร์ไปปล่อยฉลองวันเกิด
โอ้โห
เออ
แม่น้ำเจ้าพระยานะ
จ้า
ล็อบสเตอร์ไปปล่อยเจ้าพระยา
ถ้าปล่อยเจ้าพระยาปล่อยที่บ้านเราก็ได้
ไปปล่อยในหม้อ
ปลาเก๋า
คือจริงๆปลาเนี่ยจะเลี้ยงแบบ เล่นๆแบบอย่างนั้นหรอกเพราะว่าไม่คุ้มต้นทุนปลาเหยื่อ
อ้าวมีตัวหนึ่งใกล้ๆตัวหนึ่งใกล้ๆ
นี่ อยู่ที่เดือน
ได้ไหมเหรอบอยจุ่มไปเลย
มือไม่ถึง เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง
นอนเลยนอนเลยพี่บอย
ยืดออกมา
ต้องเอาอะไรเลี้ยงเขาอะคะอาหารเม็ดธรรมดาหรือว่าต้องเป็นอะไรเลี้ยงอาหาร
ฟาร์ม lobster นะครับแล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งอื่นๆด้วยนะครับนี่ อ๋อพี่ก็บอกว่าถ้าสนใจก็มาซื้อที่ฟาร์มได้เลยเหมือนกันนะครับ เขาก็ขายในราคาแบบขายตามร้านทั่วไปเลยก็คือถูกกว่าตามร้านแน่ๆ
ปลาช่อน หายไปหมดปลาช่อน หยุดกัน
เป็นปีกันนะพี่
เนี่ยห้องนี้เฉพาะห้องนี้เหยื่อ2 กิโล ต่อวัน
ต่อวัน
กิโล
เอาเหรอนึกว่าพี่แบบไงเอาลูกปลาแล้วก็
เราเลี้ยงจำนวนมาก อ๋อเขาเข้ามารับนี่มีร้านมาปลูกอ่ะ
ก็คือร้านในภูเก็ตนี่แหละ
ภูเก็ตเนี่ยก็มาปลูกแล้วเขาจะมาเอา
จะมีกลุ่มที่มานั่ง
คราบมันเขาก็ขายได้นะครับ
ทำกุ้งสตา
ขายยังไงนะครับพี่อันเนี้ย
ไปเขามารับซื้อเนี่ยถ้ารุ่นใหญ่เนี่ยจะตัว60 บาท
อ๋อขายเป็น
ถ้าเล็กๆนี่ก็ 20 30ได้
ตัว
ซื้อตัวเล็กได้ไหม
คือเลาะเนื้อไปแล้วก็
เราสตาร์ทได้ไหมคะ
เอาคราบมา
เอาไปแต่งในบ่อปลา
ได้
ภาพจริงๆได้ค่ะ
ลอกออกมาสมบูรณ์มากเลย
ที่นี่พอ
คราบแบบมันจะ
มันลอกคราบทีเป็นลอกทั้งตัวอย่างนี้เลยนะ
อย่างเงี้ยแล้วมันออกทางเนี่ย
อ๋อ
แล้วมันก็สร้างเนื้อเยื่อเกาะขึ้นมาใหม่
พอมันลอกคราบทีหนึ่งตัวมันก็จะโตมาทีละ
แต่ตอนเวลาที่เขาลอกคราบเนี่ยเขาอ่อนแอไหมอะ
อ่อนแออ่อนแอตอนนั้น
เหมือนเรากินปูนิ่มอย่างนั้นนะฮะ
เขาว่าพี่เลี้ยงแบบนั้นพี่เลี้ยงไว้ในนี้แล้วก็เขาก็ลอกคราบเองเนี่ย
แล้วตัวใหญ่เท่าเดิมไหมตอนออกมา
ใหญ่กว่าเดิมค่ะ
มันจะใหญ่
มันจะใหญ่กว่าเดิม
ได้
มันลอกคราบ
เอาเลยพี่เนี่ยตัวใหญ่นั่นแหละ
ตายแล้วไม่เป็นไร
เปลือกมันเฉย
มันเป็นเปลือกมันไม่ได้ตาย
อ๋อเดี๋ยวมันกัดเดี๋ยวมันกัด
ได้ได้
ไม่ใช่คะเสาขึ้นมาให้
เหมือนใส่ยูนิฟอร์มมันก็ถอดได้เลยนะ
เอาเหรอ
แล้วก็เปลี่ยนชุดใหม่ได้
ยังมีใครไม่ได้ถ่ายหรือเปล่าคะไม่มีกล้องไม่ถ่ายอ่ะ
โอ้ยมีชีวิต
จับคอพยุงไว้ด้วยพี่น็อต
เหมือนอุ้มเด็กเหรอครับเหมือนอุ้มเด็ก
ทำเหมือนตัวจริงอะพี่
เหมือนตัวจริงเลย
พลิกหน่อยพลิกหน่อย
เหมือนมาก เหมือนว่ามันยังมีชีวิตอยู่
พี่น็อตพี่น็อต
ก่อนนะคะ
ปิดไว้ปิดช่องมันไว้
เป็นแค่คราบ การลอกคราบเท่านั้น ไม่น่าเชื่อ เหมือนไหม
เอากล้องพี่อาร์มดีกว่าเนาะอันนี้มันมืดอะพี่น็อต
ลอกคราบทีเดียวออกมาเป็นแบบนี้เลยทั้งตัว
ดูขามันสมบูรณ์มาก
เนื้อยงเนื้อเยื่ออะไรยังติดอยู่เลยอ่ะมันเขาบอกว่ามันจะออกทางนี้ ตรงสันคอมันนี่ แล้วก็สร้างเกาะขึ้นมาใหม่
เป็นกลิ่นทะเลหรือว่ากลิ่นเน่า
กลิ่นเน่านิดนึงเหม็นนะ
ทะเลแบบเขายังต้องไปล้าง
ไม่ชอบเปลือกล้างมือ
ถามก่อนนะ ตุ๋ย
เหม็น